เรื่องของประเด็น ของ บุรีรัมย์นะฮะที่ ที่เป็นประเด็นกันอันนี้ก็ส่วนตัวไม่ได้เข้าข้างใครนะครับส่วนตัวมองว่าบุรีรัมย์มีความพร้อม เรื่องของการรับผู้อพยพ คือ สนาม สนาม ใหญ่กว้างขวาง มีการเตรียมพร้อม คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์เมื่อครั้งที่แล้วนะฮะก็ปรากฏว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ก็มีการเตรียมพร้อมก็คือ คือมันก็กัดกันอยู่ทุกวันก็คือเขมรพยายามกัดไทยอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ท่านก็อาจจะคือมีการเตรียมพร้อมตั้งแต่รอบที่แล้วเอาไว้แล้วนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สงครามมันเกิดได้ตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าท่านก็เห็นอยู่ว่าข่าวรายวัน กัมพูชาพยายามที่จะแซะไทยเราอยู่ตลอดนะครับ ก็ปรากฏว่าทางบุรีรัมย์เขาก็เตรียมสถานที่ไม่ใช่เตรียมเฉพาะวันนี้คือเตรียมตั้งแต่รอบที่แล้ว คือรอบที่แล้วจบแล้วก็คือ ก็ประมาณว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเหตุอีกก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วคือสถานที่เขาพร้อมมาแน่ ห้องน้ำห้องท่าสถานที่เขาพร้อมคือไม่มีใครจะเตรียมไว้ก่อนอะถ้าดูตามตามหลักเนี่ยไม่มีใครจะเตรียมไว้ก่อนนะครับเหมือนศูนย์อพยพในจังหวัดสุรินทร์เราก็ไม่มีใครเตรียมไว้ก่อน ก็คือแค่ เราแค่ เรียกคาดคะเนไว้อะนะฮะคาดคะเนไว้ถ้ามันเกิดขึ้นเราจะรับมือให้ทันเวลาได้ยังไงผมว่าเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะเขาว่าเขามีความคิดกันอย่างนั้นแหละนะก็เลย ก็เลยอาจจะ อาจจะไม่ถูกใจในบางท่านนะที่ท่านออกไปพูดว่าเออ บุรีรัมย์เขาอาจจะรู้อะไรคือเขาไม่รู้หรอกครับ สุรินทร์เราก็ไม่รู้บุรีรัมย์ก็มีไม่มีใครรู้หรอกผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะปะทะกันวันไหน แต่มันดีไหมครับถ้าเขามีความเตรียมพร้อมอ่ะ ผมว่าดีนะ คือเขาเตรียมพร้อมไว้ฮะบุรีรัมย์อ่ะ เออ สุรินทร์เราเองก็ไม่รู้ฮะแต่ถามว่าสถานที่เราพร้อมไหมก็พร้อมอ่ะนะ บุรีรัมย์ก็พร้อมไหมก็พร้อมอ่ะนะ เออให้เรามองอย่างนั้นดีกว่าเราอย่าไปมองว่าเออเขาไปรู้อะไรล่วงหน้าก่อนหรือเปล่าเขาไม่รู้หรอกครับ ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ท่านก็ติดตามข่าวอยู่กัมพูชาก็เนี่ย ยั่วยุอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยเขาก็สันนิษฐานว่าเออถ้ามันมาก็พร้อมไงเราก็พร้อมสถานที่พร้อมเพราะว่าเขาคาดคะเนอย่างเงี้ยไว้ก่อน เนาะผมก็พูดเป็นกลางๆไว้แหละนะครับทั้งสุรินทร์ทั้งบุรีรัมย์เราพี่น้องกันฮะ เราอย่าไปพูดแบบเออไปไปแบบอย่างนั้นนะฮะอย่างนั้นไม่ดี เราบุรีรัมย์สุรินทร์นี่มันพี่น้องกันอยู่แล้วเราก็สมัครสมานสามัคคีเราศัตรูของไทยเราไม่ใช่คนกันเองนะฮะไม่ใช่ประเทศของตัวเองแต่เป็นทางนู้น นะครับอย่าพยายามหันกระบอกปืนเข้าหากันหันไปทางนู้นนะฮะหันไปทางนู้นนะกำลังกำลังเสริมมาเรื่อยๆท่านเราต้องไปทางนู้นไม่ใช่ทางนี้นะ เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับเข้าใจทั้งบุรีรัมย์ทั้งสุรินทร์เราเราเจอแบบนี้ด้วยกันทั้งหมดไม่มีใครคาดคะเนว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ให้คิดว่าเออนี่คือการเตรียมไว้คือเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดดีแล้วครับ เวลาพี่น้องเราอพยพเข้าไปมันจะได้แบบทันท่วงทีไงผมว่าเขาคิดได้ถูกอะสุรินทร์ก็คิดได้ถูกบุรีรัมย์ก็คิดได้ถูกไม่มีใครผิดครับงานนี้เออไม่มีใครผิดทั้งนั้นแหละครับเออนะครับรักกันครับ หันกระบอกปืนไปทางนู้นนู่นทางนู้นนู่นนู่นนู่น ทางนู้น มันมาอีกแล้วนั่นน่ะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หันไปทางนู้นเลยเออ